สวัสดีครับลูกค้า สวัสดีครับลูกค้าพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนครับชัยประสิทธิ์ออโต้พรมหาดีตลาดเอซี่สายไหมครับลูกค้ามื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู้ผู้สู้คนของชัยประสิทธิ์มาเบิงพรม ห้าดี เกรดพรีเมียมพัดใน Honda Civic อี เอช อี วี ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแต่ว่าเวลาลูกค้าสั่งซื้อนะครับผมจะกราบเรียนคุณลูกค้าว่าให้ระบุเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ระบุว่าเป็น อี เอช อี วี หรือธรรมดานะครับภายในของตัว อี เอช อี วี ตัวนี้นะครับภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะครับลูกค้ามาเลือกพรมหนัง ห้าดี กับทางร้านนะครับตัวเกรดพรีเมียมพัดเป็นพรมหนังสีดำเดินด้ายสีแดงคือถ้าเป็นตัว อี เอช อี วี เนี่ยภายในมันจะเป็นโทนดำแดงเนาะลูกค้าเนาะพอปูดำแดงเข้าไปเนี่ยผมว่ามัน match มากมันเข้ากันมากเหมาะสำหรับลูกค้าที่อยากจะให้มันเข้ากันอยากจะให้มันพอดีคือให้มัน match กับภายในนะครับจริงๆแล้วรถคันนี้โจทย์ของลูกค้า สีที่คุณลูกค้าเลือกจริงๆคือสีกาแฟนะ นะครับผมแต่ว่าลูกค้ากลัวว่ามันไม่สวยก็เลยเอารถนะฮะขับรถมาจาก ไกลเลยล่ะนะครับผมเอารถมาลองให้เราเอาสี มาวางให้ดูว่าสีไหนสวยสีไหนเวลาปูในรถแล้วมันจะเข้านะครับสรุปจบที่ชุดนี้ครับหนังสีดำเดินด้ายสีแดงใยคุชชี่สีน้ำตาลนะครับ นะจบที่ชุดนี้สวยงามมากนะครับต้องบอกว่าสวยจริงๆคือเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยใยตัวนี้นะครับใยสีนี้นะมันจะทำให้ในรถเราดูสว่างดูโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลยนะครับเนี่ยครับสีนี้ครับ นะฮะมันจะดูสว่างดูโดดเด่นขึ้นมา สวยงามมากถ้าเป็นหนังสีดำนะครับเดินด้ายสีแดงแล้วใส่ใยกุชชี่สีน้ำตาลตัวนี้นะครับขึ้นมากนะครับส่วนตัวก็เรื่องการเก็บงานนะครับโดยเฉพาะ Honda Civic อี เอช อี วี หรือว่า Civic อ่า Turbo นะครับการเก็บงานต้องเก็บให้ดีนะครับคุณลูกค้าเพราะว่า มันจะไม่เหมือนกับรถรุ่นอื่นๆเขานี่คือผลงานการเก็บงานความละเอียดของทางร้านเราจะเป็นแบบนี้นะครับคุณลูกค้าเก็บให้แบบนี้ละครับ นะฮะ เว้นช่องตัวระบายความร้อนแบตนะครับคือตัวนี้เนี่ยมันมันมันเปิดไว้สำหรับเอาแอร์เข้าไประบายความร้อนแบตนะครับคุณลูกค้านะฮะความแนบนะฮะ แนบไปเลยกับแนวตั้งขาเบาะนะครับคุณลูกค้าครับสวยงามครับ Civic อี เอช อี วี ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เปิดออเดอร์สั่งซื้อเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับลูกค้าเห็นไหมฮะเวลาผมเก็บงานให้ลูกค้านี่คือความละเอียดนะครับผมถึงบอกว่าถ้าลูกค้าอยากจะได้งานติดตั้งที่คนติดตั้งใส่ใจจริงๆมาหาผมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมฝากคุณลูกค้าไว้ด้วยว่าถ้ามีเวลานะฮะมีเวลาเข้ามา ลูกค้าลองเอารถเข้ามาเทียบสีดูก่อน เนาะอย่า
ใหญ่ด้วย
อ่าเทียบสีพรมหนังเทียบสีใยก่อนว่าเออสีไหนมันจะเข้ากับรถเราคือเราไม่ต้องนึกภาพนึกออกไหมครับลูกค้าเราไม่ต้องนึกภาพเลยเราเห็นกับตาเลยนะครับเพราะว่าเราติดตั้งพรมพวกนี้ไปเราก็ต้องใช้อย่างน้อยก็ สามสี่ ปีเพราะว่าของผมมันทนมันไม่ใช่ใช้แป๊บเดียวแล้วขาดแล้วถลอกปอกเปิกออกเพราะว่าของผมเป็นหนังไมโครไฟเบอร์แท้เทียบเท่าเบาะหนังแท้ในรถยนต์นะครับด้านในของผมใช้เป็นซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี ถึงสองชั้นกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำไม่ซึมนะฮะน้ำไม่ซึมแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับคุณลูกค้าแล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าตรงแนวตั้งกาบเกียร์ตรงนี้นะ นะครับลูกค้าแนวตั้งกาบเกียร์ตัวนี้นะครับคุณลูกค้าที่เคยติดตั้งพรม ห้าดี แล้วนะครับ สังเกตไหมครับว่าของตัวเองมันจะล่นลงมาจากแนวพลาสติกมันจะล่นลงมาประมาณนี้ เป็นเซนเลยลูกค้านะฮะ ถ้าเป็นพวกงานเกล็ดฟองน้ำนะฮะมันก็จะล่นมาประมาณนี้นะครับอันนี้จริงๆลองไปสังเกตดูพ่อค้าไม่ได้โม้เพราะว่าพ่อค้าเจอรถลูกค้ามา สองสาม คันแล้วที่เป็นแบบนี้ที่เป็นตัวงานเกรดฟองน้ำนะครับต่อให้ใช้ตัวคลิปตัวนี้ครับลูกค้านะฮะต่อให้ใช้เยอะแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่า งานมันไม่อยู่รูปงานไม่มีอยู่ทรงต่อให้เราใช้คลิปเสียบนะฮะมันลงมามันก็จะอยู่เงี้ยกลับกลายเป็นไม่สวยอีกเห็นคลิปเสียบอีกนะครับของทางร้านคุณลูกค้าเห็นไหมฮะใช้คลิปเสียบเฉพาะตรงนี้สองอันนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับไม่ต้องใช้เลยครับผมนะเหยียบเลยครับเหยียบเลยผมกดลงให้ดูเลย เห็นไหมฮะไม่ล่นลงเลยนะครับ
ไม่หดไม่หด
ไม่หดครับลูกค้าเพราะว่าซิลิโคน เอ็กซ์ พี อี มันจะทำหน้าที่อยู่รูปอยู่ทรงได้นาน นะครับ มันจะอยู่รูปอยู่ทรงได้นานครับลูกค้าใช้ไปเลย สี่ห้า ปีสบายๆเนาะ นะครับหน้าร้านอยู่ตลาด เอ ซี Plaza สายไหมเขตสายไหมสายไหมซอยสิบสามนะครับกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าขับรถมาจะมาจากในเมืองครับผมเพื่อตอนแรกมาครั้งแรกก็เอารถมาเทียบสีก่อนแล้วก็สั่งสีตามที่ตัวเองต้องการวันนี้เอารถมาติดตั้งครับ Civic อี เอช อี วี ปี สองพันยี่สิบสอง กราบ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆตัวนี้เป็นตัวท็อปครับเป็นตัว อาร์ เอส นะครับล้อแม็กก็สวยสีรถก็สวยนะครับสวยทั้งคันครับ แต่สู้ผมผมไม่ได้ผมผมสวยกว่า <laughs> ครับผมครับผมอย่าลืมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นสั่นกระดิ่งกด subscribe ให้กับหนุ่มน้ำมนต์คนกาฬสินธุ์ช่อง YouTube Channel ชัยประสิทธิ์เข้าไปเสิร์ชหาได้เลยครับกราบขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ